ช่วงเนี้ยรสชาติน้ำมะพร้าวหวานมาก และที่บ้านเราเนี่ยก็มีสวนมะพร้าว พอเก็บมะพร้าวมาเยอะๆเนี่ยก็อดใจไม่ไหวต้องออกมาทำวุ้นสักหน่อย ถ้าเราทำวุ้นกะทิเนี่ยเราสามารถเอาน้ำมะพร้าวมาแทนน้ำเปล่าได้เลยนะเพื่อนๆ แต่เราต้องชิมน้ำมะพร้าวก่อนนิดนึงแล้วค่อยตวงน้ำตาลใส่ลงไปนะเพื่อนๆ ไม่งั้นเดี๋ยวตัววุ้นของเราเนี่ยจะหวานเกินไป แล้ววันเนี้ยเราอยากจะกินวุ้นกะทิมะพร้าวน้ำหอม แต่จะใส่ความน่ารักลงไปสักหน่อย โดยทำเป็นวุ้นกะทิเคลือบแก้วแบบ3สี ถ้าเราจะทำวุ้น3สีให้สีชัดๆเนี่ยให้เราใช้ dropper หยดวุ้นแบ่งสีนำทางไปก่อนนะเพื่อนๆ การหยดแบบเนี้ยหน้าวุ้นของเราจะมีสี3สีสวยงามเลยนะ เวลาแกะออกมาแล้วก็จะได้วุ้นสีพาสเทลแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะเอาวุ้นกะทิที่เราทำได้เนี่ยไปทำวุ้นเคลือบแก้วกันต่อ โดยการเคลือบแก้ววุ้นเนี่ยเราก็จะใช้เป็นวุ้นใสนะเพื่อนๆ เราจะทำการเทวุ้นใสเป็นชั้นบางๆ ก่อนที่จะใส่วุ้นกะทิที่เราได้แกะออกมาเนี่ยกลับไปที่เดิมนะ พอเราวางวุ้นเสร็จแล้วให้เรากดวุ้นให้จมลงไปเล็กน้อย แล้วก็ทำการเทวุ้นปิดท้ายให้เต็มแม่พิมพ์ เท่านี้เราก็ได้วุ้นเคลือบแก้วกะทิมะพร้าวน้ำหอมสีพาสเทลสวยงามสดใสน่ารักน่ากินแบบนี้เลย เป็นวุ้นที่หน้าตาน่ารักและทำง่ายมาก ลองทำกันดูนะ